ตีความนี้สำคัญ ซึ่งผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดอยากให้อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยู่ด้วยกันจนจบคลิปขอหัวใจหนะครับผม ขอหัวใจนะครับ
วันที่ 75 เราจะรวยไปด้วยกันค่ะ
ครับ
ระหว่างที่พี่เดย์หมุนนะคะ ให้ทุกคนส่งกำลังใจให้น้องเพชรกล้าทอฝันและพี่เดย์ด้วยกันเขียนคำว่ารวย 75 มาเลยค่ะ รวย 75 ไม่ใช่ออก 75 เลยนะ
รวย 75ก็แปลว่าครั้งที่
รวย 75 นะคะ
75 ที่เรา
ใช
หมุนปิงป่องนะครับ
นะเราจะรวยไป 75 งวดติดด้วยกันนะคะ ทอฝันมั่นใจเสมอว่าน้องให้ทุกงวดแต่ว่าจะให้ตรงให้อ้อมหรือให้เลขเหมือนเลขใครหรือให้เลขงวดอะไร
ครับ
แต่ทอฝันมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะเขียนเข้าทุกงวด มีแต่งวดที่แล้วเนี่ยแหละที่เขียนโค้งสุดท้ายดันเอา
ครับ
4114 ออกแต่โค้งแรกมีนะคะนะมันแผง2ตัวเลยโอเค
ครับ มันแผงครับผม ใช่ครับ
ครั้งนี้ พี่เดหมุนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยว ถือไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่เดพลิกค่ะ <coughs> ขอฝันที่ก่อน
เอาใบมาปิดไหม
แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนค่ะลูกแรก
ลูกแรกครับ
ทำไมน้องชอบให้พลิกอย่างนี้ให้ลุ้นเนาะ
สวัสดีทั้ง 5,300 คนนะครับ ลูกแรกครับผม
มาแล้วค่ะ เลขนี้ค่ะ
ลูกแรกครับ
กลับหัวได้ด้วยนะ
ลูกแรกครับมาแล้วครับลูกแรก
หวยออกวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัส
หวยออกสัปดาห์หน้าเลยครับวันอังคารครับ
วันอังคารใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันอังคารที่ 16 สิงหาคมนะครับ ลูกแรกมาแล้วนะครับ
มันคือ6หรือ9ค่ะ6หรือ9ค่ะลูกแรกนะคะคนดูกี่คนถึง 5,000 คนหรือยัง
5,700 คนครับสวัสดีครับเกือบ 6,000 ท่านนะครับ
มานี่ค่ะดูนี่ค่ะ อันนี้ค่ะ ลูกแรกค่ะหมุนออกมาเป็น6หรือ9ทอฝันเขียนในเลขเดียวกันเลยนะแล้วเลขขาย6หรือ9คือดูรู้ไหม คือเลข1ไทยค่ะ เพราะ1ไทยมันม้วนๆกลมๆค่ะที่รักค่ะอันนี้ลูกแรกอยู่นะคะลูกแรกคือ6หรือ9เขียนตัวเดียวกันเวลาซื้อ6ให้ซื้อ9เวลาซื้อ9ให้ซื้อ6เนี่ยนะคะแล้วก็มันเป็น1ได้เพราะว่าเวลาเขียน1ไทยเนี่ยนะคะเขียน1ไทยเนี่ยมันจะเขียนอย่างนี้นะมันก็จะเป็นเลข1ได้นะคะอันนี้คือเทคนิคของน้องทอฝันไม่ได้คิดเองเนาะเพราะน้องเคยให้อย่างนี้มาแล้วนะคะอย่างเช่นบางงวดน้องให้6
ครับ
4มันออก1 4ก็มีเนาะ
ครับ
บางงวดนะคะประมาณนี้น้องให้95ต่อ15ก็มีนะคะไปถึงเลข6หรือเลข9ของน้องก็เป็น1ได้เป็น1ไทยอันนี้เป็นเทคนิคของน้องนะอาจจะไม่ใช่อยู่ในตำราไหนอย่างที่คนเขาตามมาแต่มันเป็นสูตรของน้องอย่างเดียวนะคะไม่ใช่โยงไม่ใช่แถนะคะเพราะว่าเราบอกก่อนทุกงวดนะคะ ลูกที่2พี่เดย์พร้อมหรือยังคะน้องเพชรกล้าพร้อมหรือยังคะ
ครับ สวัสดีทั้ง 6,300 ท่านนะครับผม
มาค่ะ
ครับ
กี่ครั้งจะเลขเดิมหรือเปล่าคะเห็นแวบๆแป๊บหนึ่งปิดไว้ก่อนเห็นแวบๆนี่ถ้ามันเป็นเลขเดียวกันนี่มันจะเป็นเบิ้ลเหรอ
ผมตื่นเต้นน่ะผมตื่นเต้น ผมตื่นเต้นทุกครั้งนะครับทุกคน
ทอฝันตื่นเต้นกว่าว่าจะเขียนเข้าไหม ทอฝันรับปากกับทุกคนว่าใช่ว่าจะเขียนเข้าทุกงวดแต่ว่าทางที่ดีอยากจะให้เป็นปิงปองน้องทุกงวดมากกว่า
ใช่เพราะภาระอยู่ที่เขาฝั่งนี้ทีเนี้ย ครับผม
ทอฝันกลัวว่ามันจะได้เป็นเลขที่มันคล้ายๆกันนะคะพี่เดย์ กลัวมันจะเป็นเลขที่มันเหมือนกันเลยอะค่ะ
นะครับเปิดนะครับผมเปิดนะครับ
พอฝันเห็นแวบๆถ้าดูไม่ผิดอาจจะเป็นเลขเดียวกันเลยนะคะ
ลูกที่2นะครับ
เอาไม่ใช่โอเคค่ะ
ตอนแรกผมเห็นหางเลยว่าเป็นเลข0อ๋อ รู้แล้ว
ทำไมมันเลขอะไร อ๋อ เลขแผงใช่ไหม
ใช่ อันนี้ที่รู้สึกแล้วแวบแรกนะครับ
ถือเลยค่ะ
ครับ
ถือเลยค่ะ
สวัสดี 7,000 ท่านครับ
ลูกที่2ได้2หรือ5ค่ะเอาพี่เดถือดีกว่า
<laughs> ตื่นเต้น
เอาพี่เดถือดีกว่า
ทุกคนตื่น เต้นนะครับเราก็ตื่นเต้นด้วยกันนะครับ
แวบแรกพี่เดกระซิบบอกว่ารู้สึกว่าจะเป็น95มากกว่านะคะ95 65มากกว่า62 92จับหน้าพี่เดด้วย
ครับ
พี่เดต้องถือตรงระดับอก
ครับ
จะได้โฟกัสถูกอันนี้ลูกแรกลูกที่2นะคะ
ครับ
อย่าลืมดูงวดที่เท่าไหร่คะพี่เด
อย่างนี้ถ้ามันมารูปแบบแบบนี้นะครับก็จะเป็น62
งวดที่62 ละเราอย่าลืมนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้คนเขียนกระดานไว้บอร์ดก่อนแคปกระดานไว้บอร์ดก่อนค่ะ
แคปครับผมแคป
เพราะครั้งที่แล้ว 1441 ตรงๆเลยนะ
ทั้ ง 7,000 ท่านนะครับแคปไว้นะครับและ
นี่คืองวดที่62
ใส่เป็นเลขกันไหมพี่ว่า นะตอนนี้ผมกับพอฝันกำลังปรึกษากันอยู่นะครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นงวดที่62เนี่ยมันคือเลขอะไรน้องสื่อถึงอะไรกันแน่นะครับซึ่งเราสองคนเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะโฟกัสลูกปิงปองหลักนะครับผมเนาะส่วนเลขงวดเนี่ยเดี๋ยวจะรอดูทอฝันว่าทอฝันจะเขียนเป็นเลขย้ำหรือเลขกันนะครับเป็นเลขย้ำหรือเลขกันนะครับเป็นเลขหลักหรือเลขกันเอางี้ดีกว่าเป็นเลขหลักหรือเลขกันนะครับ
อ่ะ งวดที่62มันตรงกับวันเดือนวันที่1 กุมภาพันธ์ 65นะคะ
อ๋อ
อ่ะค่ะเดี๋ยวเราค่อยระวังท้องน้อง
ไม่พี่จับอันนี้อยู่
ไม่ประคองหลังประคองหลัง
ให้พี่ ทำอะไร อ๋อ
ประคองหลังน้องใครพร้อมดูกดรวย62ให้หน่อยค่ะ ใครพร้อมดูกดรวย62ให้หน่อยค่ะหุ่นนี้เป็นองค์ดำรวยที่สุดนะคะทองเยอะนะคะ
ใช่
ดูเลยค่ะ
อ่ะ
เห็นเลขอะไรคะ
หมุนนะ
นี่ เห็นเลขอะไรคะ
แคปไว้นะครับแคปไว้นะ
เห็นเลขอะไรคะ
แคปไว้นะครับแคปไว้นะ
เห็นเลขอะไรคะแคปเห็นยัง แคปเองเราจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
แคปนะซึ่งคนที่เห็นอยู่เนี่ยโชคดีมากเพราะว่า3
นะคะ
ปีแล้วอะที่เรายังไม่ให้คนเห็นข้างล่าง
ใช่ใช่
ประมาณ3 ปีแล้วหลังจากที่เราเปลี่ยนเครื่องทรงน้องเราก็จะไม่ได้เปิดให้คนดูนะครับ
ใช่ใช่แคปหรือยังให้เวลาแคป10 วิเห็นเลขอะไรรวยเลขนั้นค่ะเห็น29รวย29เห็น26รวย26เห็น62รวย62ค่ะเห็น65รวย65ค่ะเห็นอะไรรวยอันนั้นค่ะ มาค่ะโอเคหนักเมื่อยค่ะ
เก็บนะโอเค นะครับ
พี่เดโชว์ใบของทอฝันไปเลยค่ะ
เอาละ ใครอยากเห็นนะครับใบที่ทอฝันตีความนะครับขอหัวใจหน่อยครับผมแคปเลยครับ
นี่ค่ะ
แคปเลย
นี่คือแคปค่ะแคปหน้าน้องดีกว่าเดี๋ยวชาวฝันจะถือปิงปองเอามันเข้าไปไม่ได้เหมือนเดิมละ
อ่า ครับ
นะเพราะว่าติดหิ้งตรงนี้
ครับ
เอาหุ่นที่ถนัดที่สุด
ครับ
ตรงนี้ค่ะพอเห็นไหมคะ
เห็นไหมครับ
เห็นครับ
อันนี้ค่ะนี่คือลูกปิงปอง62ค่ะอันนี้คือเลขงวดนะข้างล่างนี่คือเลขงวดหมดเลย ก็คืองวดที่62ปิงปอง6191แล้วก็กัน0308เป็นล่างบนของงวดนั้นวันที่1กุมภา ปีนี้นะคะ แต่ว่าข้างบนนี่คือเลขแผง6292 6595ซึ่งพี่เดชบอกชอบ95มากเลยพี่เดชกระซิบบอกชอบ95 12กับ115 12กับ15ก็อย่าประมาทมันเคยออก12เนาะที่ทอฝันบอกว่าหวยบ้าเลยจอก12จำได้ไหมคะมันก็ยังออกมาแล้ว
ใช่ครับ
ไอ้ที่วงกลมไว้เนี่ยแล้วก็ดาวไว้เนี่ยคือชอบมาก2ลำดับคือ6292 6595ส่วนที่ขีดเส้นใต้คือชอบเหมือนกันแต่ไม่ได้ชอบมาก นะคะอันนี้คือเลขกันมี2ตัว03กับ08งวดนี้ก็ถือว่าเลขไม่เยอะนะคะนี่คือเลขปิงปอง นะคะ
อืม
กลับหัวกันด้วยนะคะที่รัก
หรือจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ไหม
แล้วเมื่อกี้เลขใต้ฐานใครออกไปแล้วสมน้ำหน้าไม่เห็นเลขใต้ฐานของน้องเพชรกล้านะคะ16สิงหาตรงวันอังคารนะคะที่ราคาทุกคนขอให้ทุกคนรวยยกเพจนะคะ แต่อะไรรู้ไหม
ครับ
ส่วนใหญ่หวยออกวันอังคารน่ะเลขอะไรจะมารู้ไหม เลข3ค่ะ
เลข3เลข8
0มันจะมาอีกไหมถ้า0มา0มาคู่กับ3เลยค่ะเพราะวันอังคารวันอังคารอาจจะออก03หรือ08ค่ะวันอังคารมันชอบออกเลข3หรือเลข8ค่ะเพราะว่าหวยออกวันอังคาร
ครับ
เพราะฉะนั้นระวังเลขกันด้วยไม่ใช่แต่ว่าสังเกตดูงวดนี้จะเน้น6เน้น9เนาะ
ใช่ครับ
นะคะหรือน้องอาจจะให้ไปดูงวดที่62ก็ได้ใครจะไปรู้งวดที่62 3กับ8เด่นค่ะแล้ว0ก็เด่นทั้งคู่เลยค่ะ
ครับ
03 08ก็ระวังด้วยนะคะตรงนี้ไฮไลท์กรอบสี่เหลี่ยมไว้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดน้องไม่ได้หมายถึงเลขงวดก็ตัดทิ้งนะคะ
ครับ อืม
ถ้าใครคิดว่าถ้าใครหมายถึงว่าน้องไม่ได้หมายถึงว่าให้ไปดูงวดที่62หรอกพี่ทอฝันพี่เดก็ตัด3ตัวล่างทิ้งไปเลยให้โฟกัสเฉพาะ4ตัวบน
ครับ
นะคะตอนนี้มีคนสนใจอยู่กี่คนแล้วที่ฟังทอฝันเนี่ย
5,100
5,100 คนครับ
โอเคก็ยังเยอะอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ถือว่าคุณมีบนกับน้องให้คุณวิเคราะห์เอาเองถ้าใครบอกเลขทอฝันเยอะก็ไม่ต้องดูงวดที่62ค่ะดู4ตัวบนพอแล้วโดยเฉพาะ 2ตัวแรก
แถวบนเลย ดูแถวบน
โดยเฉพาะ2ตัวแรก
ครับ
1 2อาจจะ ไม่ต้องซื้อหลายใบแต่ 2ตัวนี้อาจจะซื้อหลายใบหน่อย
ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดใครแบบ อาจจะดูเลขงวดก็ได้ก็ซื้อแถวบนด้วยแถวล่างด้วยนะคะก็วิ่งไปเลยค่ะ6162ค่ะ
ครับ ครับ
6162ซื้ออยู่แล้ว92แล้วก็91ด้วยนะคะแล้วก็ 0308ค่ะ
ครับ ครับวิ่งไปซื้อลอตเตอรี่นะครับผม
นะคะ นี่นะคะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะคะเมื่อละค่ะ
โอเค ครับผม
โอเคแคปไปค่ะให้เวลาแคปอีก 10 วิค่ะ
แค ปนะครับ แคปนะครับผมแคปไปนะครับผมทุกท่านนะ
ใครบนกับน้องทำตามสัจจะสัญญาที่ให้กับน้องด้วยนะ
ครับ
บนกับน้องอาจจะเป็น
แคปไว้นะ
อย่าบนของเล่นนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่รับของเล่นนะคะที่รักค่ะเพราะว่าของเล่นไม่มีที่เก็บค่ะอาจจะบนด้วยการทำบุญให้น้องนะคะสร้างเทวาลัยโดยจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ได้ตามที่คุณศรัทธาหรืออาจจะไปทำบุญให้น้องเองก็ได้นะคะ
ครับผม ได้ครับได้เลย
ทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานแต่ว่าอย่าขออย่างเดียวอย่าบอกให้น้องเพชรกล้าไปเกิดนะคะ นะอย่าไปกรวดน้ำทำอะไรที่บอกขอให้น้องเพชรกล้าไปอย่าบอกนะคะน้องเพชรกล้าไปเกิดแล้วจะมีใครให้หวยเราล่ะคะ <laughs> จริงไหมคะ
ครับผม
นะคะให้น้องเพชรกล้าอยู่ให้โชคให้ลาภเราตลอดไปเป็นร้อยงวดพันงวดนะคะที่รัก นะคะแคปไปเลยค่ะขอให้ทุกคนร่ำรวยถูกหวยรวยยกเพจนะคะรวยรวยรวยค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะเดี๋ยวทอขวัญจับเองค่ะขอให้ทุกคน
ครับ
รวยรวยนะคะถือให้
ครับผมดึงออกเลยดึงออกมาเลยเพราะว่ามันเต็มแล้ว
ดึงออกไปเลยดึงออกไปเลย ขอให้ทุกคนถูกหวยนะคะองค์ปฐมช่วยทุกคนด้วยนะคะ
อ่า
รวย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 นะคะ ทุกคนเลยนะทุกคนเลยนะคะ ให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะคะเพชรกล้า โอ้ยเก็บให้หน่อย
ครับผมแล้วพบกันโค้งสุดท้ายนะครับในวันที่14นะครับผม
โอ้ยยังมีจะมีโค้งสุดท้ายอีกเหรอเนี่ยแค่นี้เลขก็เด่นพอแล้วนะ
อ่า เดี๋ยวเราคุยกันไลฟ์สดคุยกัน
ไม่เหตุที่ว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยกลัวมากเลยกลัวเอาเลขออกอีกพี่เด
ก็ไม่ต้องเอาเลขออกสิก็เติมไปสิโอ้ย
กลัวเอาเลขออกก็เราจะไม่เอาเลขออกแล้วนะกลัวเลขมันหายนะคะก็เราอาจจะมาจัดลำดับ
สำหรับชอบมากชอบน้อยนั่นแหละประมาณนี้แหละนะ
ใช่จะระดับชอบมากชอบน้อยดีกว่าเพราะว่า
เจอกัน
ถ้าเอาเลขออกไปมันก็จะ กลัวว่าจะ
อ่า
อ๋อตายอะไรนักหนา
อ่า เออ
นี่ค่ะ เราไม่อยากเอาเลขออกเลยนะคะทุกเลขชอบหมดนะคะที่ทอฝันเขียน
ใส่เข้าไป เสริมเข้าไป
ขอให้ทุกคนโชคดีรวยยกเพจนะคะบ๊ายบา
ครับผมบ๊ายบายครับโชคดีครับผม
ย
โชคดีครับ
อันนี้งวดที่62นะคะ นี่เดี๋ยวจะงงว่า61กับ0803มาจากไหนนี่ค่ะมาจากงวดที่62ค่ะ โอเคนะคะบ๊ายบาย แคปเลยค่ะให้เวลาแคป5วิ5 4 3 2 1